นี้แม่เอี้ยงจะมาขอแนะนำบ้านหนึ่งหลังนะคะ ซึ่งเป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้น อยู่ในซอยศรีธรรมโศกหกด้านหน้านะคะ เป็นถนนศรีธรรมโศกเดินเข้ามาประมาณ เจ็ดสิบ เมตร อยู่ขวามือนะคะ สองชั้น ถ้าเดินทะลุตรงไปก็จะไปเจอถนนพัฒนาการคูขวางโผล่ไปที่ตลาดหน้าสำเพ็งโดยเลยนะคะ ทางด้านซ้ายมือนี่ยังเป็นที่ว่างนะคะทำให้ได้ดูลมชมวิวอากาศบริสุทธิ์แม่เอี้ยงเห็นว่ามันน่ารักแล้วก็บรรยากาศดีเผื่อใครอยากจะมาได้บ้าน ที่อยู่ในเมืองนะคะ ไปวัดพระธาตุก็นิดเดียวนะคะ อยู่ใกล้ ขนมจีนพานยม วัดพระมหาธาตุเดินเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวบ้านกัน ตัวบ้านนะคะหน้าหน้ากว้างประมาณ ห้า เมตร แล้วก็ความยาวเนี่ยลึกไปถึง สิบเก้า เมตร ยาวมากบ้านหลังนี้ ตรงนี้ถ้าเราไม่ทำเป็นห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นเมื่อแต่ก่อนนี้เจ้าของเนี่ยเปิดร้านขายกาแฟสดก็จะชงตรงนี้แหละค่ะนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่ง ตอนนี้ถ้าเราจะทำเป็นที่จอดรถก็ได้นะคะ แล้วเข้ามาปั๊บนี่ก็กว้างนะคะ เข้ามา ก็จะเป็นห้องรับแขกห้องนั่งเล่น ได้พักผ่อนหย่อนใจตรงนี้ก็กว้างอีกนี่สองล็อกแล้วนะ ล็อกที่สามเป็นห้องนอน ห้องนอนที่เหมาะกับผู้สูงอายุใครมีแม่มีพ่อหรือใครคุณย่าคุณยายที่มีอายุไม่สามารถเดินขึ้นชั้นสองได้ก็อยู่ตรงนี้นะคะ นอนห้องนี้เลย เข้ามาอีก ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ห้องครัว แต่จากห้องครัวตรงนี้ ห้องครัว ค่ะนี่ซิงล้างจาน วางไมโครอะไรต่ออะไรนะคะ แล้วก็มาตรงนี้ถ้าเราจะประกอบอาหารไม่อยากจะทำห้องนั้นมาทำตรงนี้ นะคะเราก็จะมาทะลุตรงนี้ความยาว สิบเก้า เมตร ตรงนี้เก็บของอยู่ แล้วก็มีห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ ข้างล่าง ห้องน้ำก็กว้างพอสมควรนะคะ ไม่ได้คับแคบ อันนี้เราก็ จะขึ้นไปชั้นสอง นะ เราจะขึ้นไปดูชั้นสองกันว่ายังจะมีห้องอีกไหม ข้างล่างเนี่ยก็นอนได้แล้วหนึ่งห้อง ห้องรับแขกหนึ่งห้อง ถ้าทำที่จอดรถได้ ถ้าไม่ทำที่จอดรถก็เป็นห้องนั่งเล่นกำลังขึ้นชั้นสองนะคะ อ้าว เดี๋ยวเราไปดูข้างบน ค่ะ คือถ้าใครที่อยู่อยากอยู่ในเมืองเดินออกไปขึ้นรถสองแถว ข้างหน้าก็ได้ ข้างหน้าก็หน้าวัดพระธาตุ ข้างหลังก็สำเพ็งก่อนเลย นี่ห้องห้องนอนมาดูห้องนอนก่อน นะคะ เป็นห้องนอนที่ ปึ๊บเปิดเข้าไป อ่า ห้องใหญ่เลยนะคะ ห้องนี้ นอนได้อีกหนึ่งห้อง ตรงนี้ ก็อีกหนึ่งห้อง แต่ก่อนนี้มันเป็นเห็นว่าเป็นดาดฟ้านะคะแต่เจ้าของเขาก็แต่เต็มยื่นออกมาเป็นห้องนอนแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงข้างบน ระเบียง อืม ไป มองไปก็เห็นอากาศที่โล่งแจ้งนะคะ ห้องนอนครับ ห้องนอนสมมุติเราพ่อแม่นี่จะเป็นห้องนอนลูกก็ได้เนาะ ออกมา ออกมาก็ยังจะเจอยังมีห้องนอนอีกห้องนึงอีกอ่ะ นี่ห้องนี้นะคะซึ่งตอนนี้เจ้าของไม่อยู่ก็เลยเอาของมาเก็บไว้นะคะก็กว้างนะคะถ้าเรามีลูกสองคนเราก็เนี่ยแยกกันได้ ออกไป เดินไปจากห้องนอนนี้ ตอนนี้ห้องบ้านนี้นอนได้หลายห้องแล้วนะ
ไม่ต้องติดที่
<laughs> ตรงนี้
ไม่ไม่ไม่ได้ติดที่
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ที่แขวนผ้า อย่าเป็นที่ห้องซักล้างนะ ซักผ้าตรงนี้ตากตรงนี้ระเบียงมีแดดเข้าได้อย่างดีนะคะความปลอดภัยมีเพราะว่าบ้านใกล้เรือนเคียงก็อยู่ใกล้ๆกันหมดนะแล้วก็มีห้องน้ำอยู่อีกหนึ่งห้องข้างข้างล่างหนึ่งห้องน้ำข้างบนอีกหนึ่งห้องน้ำก็กว้างบ้านนี้ยาวมากค่ะออกไปถนนพัฒนาการคูขวางไปทะลุสำเพ็งก็ เลยโรงเรียนอนุบาลลูกรักไป นะ สนใจก็มาดูนะคะ ติดต่อสอบถามได้เดี๋ยวแม่เอี้ยงจะให้เบอร์โทรไว้ค่ะ ติดต่อกับเจ้าของโดยตรง เดี๋ยวบอกเบอร์โทรศัพท์ให้นะคะ บ้านนี้ดูอยู่แล้วดูมันร่มเย็นนะคะอากาศด้านหน้าก็ โล่งโปร่งสบายใครสนใจรีบติดต่อมานะคะ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างมีวัดวัดอะไรที่ใกล้ๆตรงนี้ด้วยวัดบุญญารอบก็ใกล้พระธาตุก็ใกล้ตลาดสำเพ็งก็ใกล้อนุบาลลูกรักก็ใกล้ถ้าเรามีลูกเล็กพาเดินไปเลย เออตลาดสารกลาง สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอยู่ใกล้ตลาดท่าชีใกล้ทุกอย่าง ภายในสิ้นเดือนมกราเรามีโปรนะคะจะแถมเฟอร์นิเจอร์ให้บางอย่างที่เจ้าของยกไปไม่ได้ก็จะ <laughs> ให้ไปเลยสนใจเดี๋ยวติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนะคะคุยกับเจ้าของเองโดยตรงเลยต่อรองกันเอาเองนะคะไม่ต้องมาผ่านแม่เอี้ยงเลยค่ะสนใจรีบติดต่อเลย